ส่งกำลังใจให้ครอบครัววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ ช็อกกันทั้งวงการ ด่วนนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเสียชีวิตแล้ว เพจ วอลเลย์บอลเวิลด์ได้แจ้งข่าวเศร้า วาเลฟสกา โอลิเวรา นักวอลเลย์บอลหญิงแชมป์โอลิมปิกของบราซิล วัย สี่สิบสาม ปี เสียชีวิตแล้วขณะเดียวกันยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แฟนวอลเลย์บอลชาวบราซิลเสียใจมากหลังจากการเสียชีวิตของวาเลฟสกา และหลังจากการจากไปของวาเลฟสกา โอลิเวรา ต่างก็มีแฟนลูกยางไทยและต่างชาติเข้ามาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากอาทิเช่น เกิดอะไรขึ้นกับไอดอลของฉัน เธออายุยังน้อย และบางคอมเมนต์ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเธอได้จบชีวิตตัวเอง อย่างไรก็ตามยังไม่มีคอนเฟิร์มสำหรับสาเหตุการจากไปของวาเลฟสกา โอลิเวรา หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทีมงานของเราจะรีบนำมาแจ้งข่าวสารกันอีกครั้งนะคะ